จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงซีรีส์ Club Friday The Series สิบสอง นะครับรักนี้ไม่ได้มีแค่สองคน อี พี นี้จะดำเนินมาถึง อี พี สุดท้ายแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำการวิเคราะห์ตัวอย่างนะครับผมแล้วก็ทำการสปอยด้วยโดยที่อ้างอิงเนื้อหาสปอยตอนจบนะครับมาจากนิยายไทยรัฐนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปฟังกันครับขอย้อนไปพูดถึงเรื่องราวก่อนหน้านี้ที่เขาทิ้งท้ายเอาไว้หน่อยละกันนะครับหลังจากที่ใบข้าวนะครับผมเขาได้พบว่าอาร์ตกับฝนเนี่ยกอดกันที่ออฟฟิศนะครับทำให้เกิดเรื่องแคลงใจกันเกิดขึ้นอาร์ตเนี่ยก็อธิบายให้ข้าวฟังนะครับผมว่ามันไม่มีอะไรกันเป็นการกอดให้กำลังใจที่พวกเขาเนี่ยถูกเสี่ยโต้งนะครับได้เชิดเงินที่เขาลงทุนไว้เนี่ยหนีไปจนหมดหลังจากที่ข้าวเนี่ยได้รับรู้ว่าเงินของเขาเนี่ยได้สูญไปนะครับเขาก็รู้สึกช็อกมากและอยากได้เงินของเขาคืนนะครับโดยที่สร้างเรื่องว่าพวกเขาเนี่ยทะเลาะกันเรื่องที่หึงหวงที่อาร์ตเนี่ยกอดกับฝนเพื่อไม่ให้แม่เนี่ยรู้ว่าเงินของเขาเนี่ยได้สูญหายไปแล้วนะครับเพราะว่าถ้าแม่รู้ขึ้นมาเนี่ยต้องเป็นเรื่องใหญ่อย่างแน่นอนหลังจากที่เขาทะเลาะกันใหญ่โตนะครับแม่เนี่ยก็พยายามที่จะเข้ามาขวางแต่ข้าวเนี่ยก็ขอเคลียร์เรื่องนี้เองนะครับโดยที่อาร์ตเนี่ยก็บอกว่าเขาจะพยายามหาเงินเนี่ยมาคืนทุกบาททุกสตางค์แล้ววันต่อมาครับขณะที่ข้าวกับอาร์ตเนี่ยออกไปทำงานมีผู้หญิงคนนึงครับผมเขาเป็นญาติกับเจ้าของบ้านเนี่ยเขามาทวงค่าเช่าที่อาร์ตเนี่ยไม่ได้จ่ายมาแล้วสองเดือนนะครับแม่เขาก็บอกว่านี่มันเป็นบ้านของลูกเขยคงเป็นเรื่องเข้าใจผิดแต่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยบอกว่าอาร์ตเนี่ยเป็นเพียงแค่ผู้เช่าเขาต้องจ่ายค่าเช่าเดือนละ สามหมื่น บาทแต่เขาเนี่ยขาดจ่ายสองเดือนให้ติดต่อกลับด่วนทำให้แม่รู้ว่าอาร์ตเนี่ยโกหกเขามาตลอดนะครับว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นของเขาหลังจากนั้นอาร์ตกับข้าวเนี่ยกลับมาจากที่ทำงานนะครับแม่ก็เก็บข้าวของเสร็จเรียบร้อยเลยและบอกข้าวว่าเราจะไปจากบ้านหลังนี้กันอาร์ตบอกว่าเราเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วครับแม่จะไม่มีใครไปจากบ้านของเราทั้งนั้นแม่ก็บอกว่าแกพูดให้มันครบหน่อยแกต้องพูดว่าบ้านเช่าของเราและทำให้ใบข้าวเนี่ยรู้สึกเอ๊ะบ้านเช่าของเราอะไรกันแม่ก็เลยเล่าให้ฟังว่าวันนี้เนี่ยมีญาติของเจ้าของบ้านมาทวงเงินที่อาร์ตเนี่ยไม่ได้จ่ายค่าเช่าของเขาและให้เอาเงินเนี่ยไปจ่ายเขาซะไม่งั้นเขาจะไล่ออกจากบ้านนะครับซึ่งตัวของใบข้าวเองเนี่ยก็ถูกอาร์ตหลอกเช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งแม่เนี่ยก็ด่าอาร์ตว่าอาร์ตเนี่ยทั้งปลอมทั้งเปลือกแล้วก็เป็นคนตอแหลนะครับเขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยศัตรูของเราเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเลยสุดท้ายเขาก็พ่ายแพ้ภัยของตัวเองไปนะครับโอเคอันนี้เป็นเรื่องราวใน อี พี ที่สามนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปพูดถึงตอนจบกันบ้างดีกว่า ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องราวจะเป็นไปยังไงนะครับหลังจากที่แม่เนี่ยได้รู้ว่าอาร์ตเนี่ยโกหกเรื่องบ้านแล้วนะครับผมเขาก็ใช้เหตุผลข้อนี้นะครับผมเป็นข้ออ้างที่จะพาลูกสาวของเขาเนี่ยกลับไปอยู่บ้านเพราะว่าตัวของแม่เนี่ยไม่เคยเชื่อมั่นในตัวของอาร์ตอยู่แล้วเขาคิดว่ายังไงอาร์ตเนี่ยก็ไม่สามารถทำให้ลูกสาวของเขามีความสุขได้นะครับอาร์ตเนี่ยถึงกับร้องไห้เลยแบบว่าไม่อยากให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ไม่อยากให้ใบข้าวเนี่ยต้องจากเขาไปนะครับซึ่งในขณะนี้เนี่ยแม่ก็ยังไม่รู้นะว่าเงินที่เอามาลงทุนน่ะได้ถูกเชิดหนีไปแล้วนะครับแม่ก็บอกว่าแกจะร้องไห้ทำไมเพราะว่าเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นมันเป็นเพราะว่าแกทำทั้งนั้นหลังจากที่แม่เนี่ยต่อว่าอาร์ตเสร็จนะครับผมเธอก็กลับมาสั่งสอนลูกสาวของตัวเองทำให้ตัวของใบข้าวกับแม่เนี่ยทะเลาะกันนะครับเพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยข้าวคิดว่าแม่เนี่ยทำเกินไปในขณะที่แม่ก็ด่าใบข้าวนะครับว่าเธอเนี่ยไม่ได้เลี้ยงใบข้าวมาเพื่อให้เป็นคนโง่ยอมให้ผัวเนี่ยสวมเขาแบบนี้ใบข้าวเนี่ยโกรธที่แม่เนี่ยด่าเธอนะครับแล้วก็ระเบิดความในใจว่าตลอดเวลาที่เธอโตมากับการเลี้ยงดูของแม่เนี่ยเธอไม่เคยมีความสุขเลยเพราะแม่เนี่ยบังคับให้เธอเนี่ยเกลียดพ่อบังคับให้เธอเนี่ยใช้ชีวิตตามความต้องการของแม่ตลอดถ้าให้เธอเลือกระหว่างอาร์ตกับแม่เธอขอใช้ชีวิตกับอาร์ตดีกว่าเพราะอย่างน้อยอาร์ตก็ไม่เคยทำให้เธอเนี่ยอึดอัดแม่ได้ยินแบบนั้นแล้วก็โมโหครับประกาศตัดแม่ตัดลูกและไม่ขอติดต่อกับใบข้าวอีกเลยซึ่งหลังจากที่แม่เนี่ยบังคับให้อาร์ตกับใบข้าวเนี่ยเลิกกันนะครับผมทั้งคู่เนี่ยก็มานอนคุยกันว่าอยากให้โลกนี้มีเพียงเราแค่สองคนอยากให้เราเนี่ยอยู่แบบนี้กันอีกนานนะครับและหลังจากที่ความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ดีนะครับผมและเริ่มสั่นคลอนซึ่งมันเป็นเรื่องง่ายที่มือที่สามเนี่ยจะยื่นมือเข้ามาได้อย่างง่ายๆนะครับทำให้อาร์ตกับฝนเนี่ยเกินเลยกันนอกเหนือจากแค่เพื่อนร่วมงานเท่านั้นและอาร์ตเนี่ยก็เผลอใจไปมีอะไรกับฝนนะครับในขณะที่แม่เนี่ยเริ่มระแคะระคายนะครับผมว่าเงินที่อาร์ตเอาไปลงทุนทั้งหมดเนี่ยมันหายไปไหนเธอบอกว่าเธอเนี่ยจะเอาเงินของเธอเนี่ยคืนนะครับแต่พ่อเนี่ยก็มาบอกแม่นะครับผมว่าบริษัทของอาร์ตเนี่ยถูกปิดไปแล้วซึ่งแน่นอนว่าทำให้แม่เนี่ยรู้ว่าเงินที่เอาไปลงทุนทั้งหมดเนี่ยได้สูญไปแล้วนะครับและหลังจากนั้นครับผมแม่เนี่ยก็ได้รู้ว่าอาร์ตเนี่ยมีอะไรกับฝนและแม่เนี่ยก็มาบอกกับลูกสาวของตัวเองนะครับหวังเพื่อให้ลูกสาวของตัวเองเนี่ยเกลียดผัวของตัวเองเนี่ยมากยิ่งขึ้นไปเพื่อจะไม่กลับไปยุ่งอีกนะครับแต่ดูเหมือนว่าใบข้าวเนี่ยจะไม่ได้สะทกสะท้านอะไรเลยและยังอ้างอีกว่าที่อาร์ตเนี่ยไปมีคนอื่นเพราะว่าแม่เนี่ยบังคับให้เราสองคนเนี่ยเลิกกันนั่นเองซึ่งแม่เนี่ยก็ถึงกับอึ้งไปเลยนะครับซึ่งทางใบข้าวกับอาร์ตเนี่ยก็เริ่มทะเลาะกันรุนแรงขึ้นมาเนื่องจากอาร์ตเนี่ยก็ไม่ยอมเลิกกับฝนนะครับใบข้าวเนี่ยกล้ำกลืนฝืนทนอยากจะเลิกแต่ก็ไม่กล้านะครับเธอเนี่ยจึงยอมให้อาร์ตเนี่ยรับผิดชอบฝนจนเธอกลายเป็นคนที่ต้องยอมถอยออกมาเองใบข้าวเนี่ยเสียใจหนักมากจนคิดถึงคำพูดของแม่ทุกคำเตือนทุกคำต่อว่าที่แม่เนี่ยเคยพูดไว้กับเธอมันเป็นความจริงทั้งหมดแต่ใบข้าวเนี่ยก็ยังไม่กล้ากลับไปหาแม่เพราะกลัวว่าจะถูกแม่ซ้ำเติมเธอจึงเดินหน้าที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ของเธอเนี่ยกับอาร์ตต่อไป แต่ด้วยความเป็นแม่ครับถึงจะไม่ได้อยู่กับลูกนะครับผมเธอก็รู้สึกได้ว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเดินมาถึงที่สุดของความอดทนแล้วแม่เนี่ยมีไพ่ใบสุดท้ายนะครับผมที่จะพาลูกสาวของเขาเนี่ยกลับมาอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของตัวเองนะครับซึ่งด้วยความเป็นแม่นะครับผมเธอเนี่ยก็ต้องการที่จะปกป้องลูกสาวสุดที่รักของเธอเอาไว้นะครับและความรักของอาร์ตกับใบข้าวเนี่ยสุดท้ายปัญหาความรักทั้งหลายเนี่ยที่เขาเนี่ยคิดว่าเวลามีความรักโลกนี้ก็จะมีเพียงแค่เขาสองคนแต่ความจริงของชีวิตครับความรักยังมีผู้ใกล้ชิดอีกมากมายที่สำคัญความรักที่เกินพอดีอาจจะนำมาซึ่งความเสียใจของทุกฝ่ายนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ Club Friday รักนี้ไม่ได้มีแค่สองคนนะครับซึ่งเนื้อหาที่ผมพูดไปเนี่ยมันมีตรงไหนผิดพลาดประการใดและไม่เหมือนกับละครที่ออกอากาศนะครับก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับผมเพราะว่าผมก็หยิบเรื่องย่อจากนิยายไทยรัฐนะครับผมมาวิเคราะห์ปะปนกับตัวอย่างด้วยนะฮะถ้าเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ